ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญเครื่องสักการะบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปี โดยประธานอัญเชิญพานธูปเทียนแพคือ กัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดีและครอบครัว ส่วนประธานอัญเชิญพานพุ่มคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ กัลยาณมิตรแองเจล่า อัลเมโด กัลยาณมิตรธัญลักษณ์ โชติชิรพันธ์และครอบครัว กัลยาณมิตรสุมาลี ศรีดาวงษ์และครอบครัว จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรสุมาลี ศรีดาวงษ์และครอบครัว กัลยาณมิตรธัญลักษณ์ โชติชิรพันธ์ นอกจากนี้ค่ะยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดีและครอบครัว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ฮกแลนด์ และกัลยาณมิตรประเทือนทักกี้ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมของพระอาจารย์เจริญชัยนวคุโน ซึ่งได้บรรยายธรรมในหัวข้อ 22 เมษายน วันคุ้มครองโลก ซึ่งสรุปธรรมะจากพระอาจารย์ได้ดังนี้ค่ะ แม้จะมีภารกิจงานยาก็อย่าดูเบาเรื่องการนั่งธรรมะ ให้ทุกคนตั้งใจฝึกให้ละเอียดไปเรื่อยๆ จะได้มีที่พึ่งภายในกันจริงๆ จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติ และเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาค่ะ